โอ้ยเลี้ยงยากเลย <laughs> มันบ่ได้ยากดอกเลี้ยงยากปลูกง่าย นี่เฮาเตรียมแปลงได้เป็นตุ่มคือเฮาเฮ็ดเตรียมที่ดำนานั่นละ ไปลอตเตอรี่ปั้นไว้แล้วก็เหน็บไปโลดง่ายง่าย
แล้วก็พอจัก15มื้อจังเอาน้ำใส่
แม่น
ให้มันอยู่กับตมซะก่อนว่าจังซี่
อยู่กับตุ่มซะก่อน
พอเราตั้งลำได้เอาน้ำใส่เลย
ช่วง15มื้อนั้น มันเท้ายอดออกไป ยอดสองยอดสามยอดเฮาก็เด็ดไปกินกับป่นกับแจ่วของโลด แห้งเด็ดแห้งแตกก็เนี่ย เป็นซั่น15 มื้อก็น้ำเขาเลยบ่ต้องปล่อยออกบาดนี่
โอ้ นำได้เลย
แล้วเลยบาดนี่น้ำเขาเลยแห้งยืดน้ำก็ถึงเขาเจ้าที่เอิ้นว่า ผักบุ้งยืดน้ำดิ <laughs>
สวัสดีครับพี่น้องครับนมีอินเตอร์มาแล้วครับมื้อนี้พาพี่น้องมาเบิ่ง การปลูกผักบุ้งแก้วนะครับผม สเกลเล็กๆนะครับแต่ว่าก็มีรายได้ซุมื้อคือกัน พอดีมาเห็นหมู่พวกเพิ่นเฮ็ด โอ้สังเกตเบิ่งแล้วมีขายทุกมื้อนะครับ ก็ตอนนี้ก็ ลดพื้นที่ลงนะครับปกติก็เฮ็ดไร่พุ่นนำ ก็ลดลงมานะครับแต่ก็ยังสร้างรายได้เป็นรายวันอยู่ เพิ่นว่าผักบุ้งแก้วว่าซั่นพี่น้อง นะเพื่อผู้ใดอยากเอาไปเป็นแนวทางนะครับ อยากปลูกมีพื้นที่ นะครับน้อยๆอยากลองเฮ็ดเบิ่ง มันยากมันง่ายส่ำใด มันเป็นตาเฮ็ดตาทำบ่ นะครับ พิกัดสวนน้อยๆมื้อนี้นะครับอยู่กลางทุ่งนา บ้านนาเราครับ ตำบลหนองกรุงศรีอำเภอโนนสะอาดจังหวัดอุดรธานี นะครับเหลียวเบิ่งจังซี่คือบ่งามเด้พี่น้องเพิ่นเก็บขึ้นมานี่ ตอนมัดตอนเอาไปส่งอุ้ยเป็นตาอ่อนซ้อนแฮง เดี๋ยวสิพาพี่น้องนะครับไปสอบถามกับตาดม โอ้ยมาเห็นเพิ่นเฮ็ดแล้วถึงหัวเราะ หน่อยๆก็ได้เงินก็ยังว่าเบิ่งแหน่ ผักบุ้งแก้วนะครับ มาพี่น้องครับสิพาไป ปรึกษากับตาดมมันเป็นตาเฮ็ดบ่ตาดมครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
อันนี้แม่นหยังก็ผักบุ้งแนวใดก็
ผักบุ้งแก้วตัวนี้
ผักบุ้งแก้ว
บุ้งแก้ว
เอาแรกเริ่มเดิมที่จังได๋คิดว่าสิเอามาปลูกเอา
โอ้ย ป้าเพิ่นเอามาให้ ว่ามาลองปลูกเบิ่งแนวว่าซั่นเพิ่นเอามาให้เครื่องถุงปุ๋ยนะ
โอ้
หาวังปลูกแนวว่าซั่นช่วงแล้งนั่นล่ะพอดีอันนี้น้ำมันบ่เหือดก็เลย มาลองปลูกเบิ่ง
เพิ่
ป้าเพิ่นเอามาให้
นเอามาให้เครื่องถุงปุ๋ย เพราะว่าลองเบิ่งแนวว่าติ
ลองปลูกเบิ่งแนวว่าซั่นน้ำหมู่เจ้ามีน้ำบ่ขาดว่าซั่น
ได้ลักษณะเพิ่นเอามาที่แรกเป็นจังไดเอามาเบิ่งกันน่ะ
เอาก็มาก็ดิ
สาธิตเบิ่งกันน่ะ
จิตหากมาจั่งซี้ล่ะนี่ เนี่ย มันเป็นหากมาจั่งซี้ล่ะ
โอ้มันสิเป็นจังซี่แม่นบ่
นี่ จิตหากมาจั่งซี้ล่ะ เพิ่นเอามาแตหน้าเพิ่นพุ่นละ เพิ่นบ่มีพื้นที่ปลูกนาเพิ่นบ่มีน้ำ
เพิ่นเลยว่านาเจ้าน้ำบ่แห้งจักเที่ยลองเบิ่งดูว่าจั่งซี้ติ
เพิ่นเอามาให้เครื่องถุงปุ๋ยนั่นล่ะเลยลองมาเหน็บเบิ่งไว้ให้นี่ เพราะ
อันนี้เขาเอิ้นผักบุ้งแก้วเนาะ
ผักบุ้งแก้ว
อันซุมปลูกอยู่แปลงนั่นผักบุ้งหยัง
ผักบุ้งกินซุมมัน
อันซุมนั้นผักบุ้งจีน
ผักบุ้งกินบ่อึดดอกในว่านบ่อึดซุมมัน
เอาเว้าสู่พี่น้องเฮาฟังดูที่แรกนี่เฮาเตรียมพื้นที่จั่งใดเฮ็ดจั่งใดวิธีปลูกเอา
มันบ่ยากจักเม็ด เพิ่นให้พันธุ์มาจังซี่แล้วก็ มันนามีน้ำอยู่แล้วก็เลยเอารถมาเอาโรตารี่มาตีเลย ตีแล้วก็เฮาก็เหน็บเป็นแถวเลยตอนแรกก็เป็นแถวเด้นี่หมู่นี่ เฮ็ดนำกันอยู่4แถวเนี่ย บัดนี้มันบ่เป็นแถวแล้วยามมันแพร่
<laughs>
มันบ่เป็นแถวมันเป็นพืชเลย <laughs> มันเป็นพืช
โอ้พี่น้องเบิ่งพุ่นน่ะเป็นพืชโอ้ที่แรกเขาเลี้ยงเป็นแถวอยู่
เป็นแถวอยู่เป็นแถว
ต้นหนึ่งต้นหนึ่งมันห่างกันหลายปานใด
เอาเฮาปลูกประมาณ60-70เซนนี่แหละ นี่ห่างประมาณนี้แหละนี่
ต้นหนึ่งหั่นน่ะ
แม่น เฮาเหน็บจังซี่สิเหน็บคู่นะ บ่แม่นต้นนี่สิเหน็บคู่นี่สองอันจังซี่สิเหน็บเป็นคู่กะว่า ห้าอันหนึ่งบ่ติดก็ให้อันหนึ่งติดนะดำเอาคือดำนาเฮานี่ว่าง่ายๆดำเอา
โอ้ นี่เป็นคูกันเหนียววันดอก
เป็นคู่ ปึ๊บปึ๊บปึ๊บไปเลย
ที่แรกนี่ไฮล่างนี่ก็แม่นมันบ่นี่
แม่นแม่นเบิดแล้วน่ะให้นี่
ตะกี้เฮาบ่ได้เฮ็ดนาเนาะ ป่านนี้ก็เลยเหลือไว้ พื้นที่นี่มันหลายปานใดล่ะนี่
อันนี้ก็งานหนึ่งตัวนี้ตานี่3งานนี่ พื้นที่ทั้งหมดเด้นี่ ก็เลยว่า2งานหนึ่งกับ มาว่านเขาซะ ก็เลยเสียดายพันธุ์มันคันว่าสิเฮ็ดเขาเบิดเสียดายพันธุ์ก็เลยเอาไว้เฮ็ดพันธุ์นำมันก็เลยผลพลอยได้ก็ได้ขายไปนำคู่มือ
โอ้
นี่ผู้สั่งมีออเดอร์บ่ได้เนี่ยได้พันแล้ว <laughs> มีออเดอร์เด้ มื้อละ 100บ่ขาด
มาเห็ นนะครับพี่น้องครับตอนแรกนี่ตาดมเราสิมาตัดมันตอนเราก็ล้าง
ขั้นต่ำ เป็นผู้ตัดให้เราซื้อเด้ เราเป็นผู้ไปแต่งไป
แม่บ้านนี่สิเป็นผู้ไปแต่ง
ขาย
นะครับ แล้วเวลานั้นเขาก็ดำเป็นแถวไปติ
เป็นแถว
โดนปานใดเขาได้เก็บบัดนี้เขาปักลงขี้ดินแล้วเอา
ปักลงขี้ดินอยู่ประมาณ เดือนอยู่ดอก
เดือนหนึ่งบุญบ่
เดือนนี้อยู่ดอก เดือนเดียว
เพิ่นตายเพิ่นเน่าเนี่ยบ่
บ่อยบ่แล้วเนาะไม่ได้ไปตายเนาะผักบุ้งเนาะแต่เขาขาได้แท้ยังถือยายังบ่อยากตายอยู่เนาะ
ปลูกง่ายครับ
ปลูกง่ายครับแล้ว
โอ้เบิ่งพี่น้องน้ำลึกก็ประมาณฟุตหนึ่งเนาะ
แม่น
น้ำก็สิอยู่วังฟุตหนึ่ง
มัก น้ำตอนช่วงว่าปลูกตอนเฮาเป็นแถวอยู่นั่นเฮาก็ละน้ำออกซะก่อน ละน้ำออกซะก่อนเด้ ให้มันเท่าไปซะก่อน ช่วงมันเท่าเนี่ยเฮาก็ มาเก็บเด็ดแห้งเด็ดแห้งแตกเด้เพิ่นนี่
เอา
เฮาก็มาเด็ดไปกินกับตำบักหุ่งกินข้าวของเฮาแน่ๆเนี่ยยามเฮากินกับข้าวกับปลา กับป่นกับแจ่วเฮาก็จะมาเด็ด เด็ดให้มันแตก ช่วงมันเฒ่าเด้ แรกๆ เฒ่าสามสี่ยอดเฮาก็มาเด็ด แฮงเด็ดแฮงแตกพุ่นนี่บัดนี้
ทีแรกหั่นบ่ทันใส่น้ำ
เออ บ่ทันใส่น้ำเด้
เพิ่นอยู่กับตมซื่อๆ บัด
อยู่กับตมเด้
โอ้ แตก เข้าท่า
เฒ่าไปบัดนี้ พอแตกบัดนี้ ตึงน้ำใส่กับแม่นเพิ่นตัวบัดนี้ พอมันอยู่ตัวแล้วประมาณ 15 มื้อไป ตึงน้ำใส่
15 มื้อ เอาน้ำเข้าติบัดนี้
เอาน้ำเข้าเลย น้ำบ่ได้ว่าแต่ใส่บัดนี้ มันก็อยู่ในนี่แหละ ว่าจะอัดขึ้นนี่ บืดเตรียมได้คืนเดียว
ก็คือนาเฮามันมีน้ำอยู่แล้ว
แม่น นาน้ำซับเด้
แล้วบาดนี้การให้ปุ๋ยการดูแลเพิ่นเฮ็ดจั่งใด
บ่ยาก เฮ็ดง่ายกว่าข้าวหลาย อันนี้
เอ้า
เนี่ย เฮ็ดง่ายกว่าข้าวไง เพิ่นมักยูเรียตัว
เออ
เพิ่นกำลัง เฮาเด็ดยอดออกไปแล้วนั่น 7 วันเฮาเด็ด หยุดเด็ดยอด บ่มียอดสองยอดเฮาก็เด็ดออกไป แฮงเด็ดแฮงแตกบัดนี้ พอจะเด็ดออกไปแล้วก็ ปุ๋ยยูเรียบัดนี้ หว่าน
หว่านหนาบ่ตาดม
หว่านไว้ อันนี้แค่โลเดียวหนึ่งนี่ เนี่ย ซ้ำงานเดียวนี่
เดี๋ยวพี่น้องเบิ่งบ่หลายนะครับ
งานหนึ่งก็โลหนึ่งยูเรีย
หญ้าบ่ขึ้นเด้ แม่นบ่
โอ้ย มันจะมาขึ้นจั่งใด๋ ผักบุ้งกวมคอมันเบิด
<laughs> ที่เห็นนั่นเป็นกอข้าวเนาะ
เออ
ที่เห็นเป็นหย่อมๆ นั่นเป็นกอข้าวเก่านะครับ ที่มันเกิด ผักบุ้งเพิ่นสิคลุมหน้าไว้
คลุมไปเลย
ยูเรียใส่เดือนละจักเทื่อ
โอ้ย มันก็ใส่ได้โดนแล้วเนาะ ไอ้ว่าตีไป ไอ้ คือตอนเป็นแปลงยาวเบิดนี่ เนี่ย ในพื้นที่ 3 งานนี่ตอนนั้น ใส่เทื่อเดียว หัวแต่ได้มาใส่อีกนี่เด้ <laughs> แต่ว่าหลังจากเซาใส่ไปแล้ว 3 มื้อเขายังเก็บ
คือเฮ็ดจั่งซั้น ให้มันกินคือจั่งใด
เออ มันกิน มันสิอวบ เอ้า ก็คือจั่งคันเก็บไว้ก็ คนผู้บริโภคก็กินปุ๋ยไปนำแล้วเนาะ
<laughs> หนึ่งคือว่าให้สารเพิ่นระเหยก่อน
แม่น
แล้วก็สอง ต้นเพิ่นสิได้รับอาหาร
เออ ได้รับอาหารแล้วก่อน 3 มื้อ มื้อที่ 4 ยังเก็บเลย
โอ้ย น้ำพอ ตาดมลาวบ่แม่นคนสูงเด้พี่น้องเบิ่ง ยังบ่ถึงหัวเข่าอยู่ เบิ่งกันนะ แต่ว่าอันยามนั้นเฮาก็ได้เลือกแม่นบ่นี่แม่นบ่
เลือก เฮาก็เลือกยอดยาว ยอดยาว เนี่ย
ใส่เบิ่งกันนะ
เนี่ย ยอดยาวของเสีย เนี่ย
ใส่ ตัด
ปัดโลดเนี่ย
เอาเบิ่งอีกกัน หันไปจั่งใด
การเก็บเฮาก็เลือกยอดยาวของเสีย
เออ
ปั๊บ
เอาบัดเอาขึ้นมาแล้วคืองามแต่บัดนี้ เอา
เอา ธรรมดามันผุดขึ้นมาจากตมเนาะ ก็เกิดขึ้นมาจากตมแล้วมันก็งามตัว
นี่
เนี่ย จั่งซี้นี่ เฮาก็หาเลือกเอาซุมยอดยาว คือผมมีหน้าที่เก็บซื่อๆ แม่บ้านเพิ่นเล่าสิไปแต่งเอาดอกไปมัดเอาดอก เนี่ย
มี
ทั้งเสีย
แฮงตัดแฮงเกิดว่าติ
แหงตัดแหงแตกเพิ่นนี่มันเป็นจังซั่นเด้
เบิ่งกันนะว้ายคือเฮ็ดดีเด้
เลือกตัดสามงานนี่เว้ยจนนิ่งกันมาเก็บพุ่นแล้วต้องมาเก็บซอยกันพุ่นแล้วมันรับบ่ทัน
มันแตกหลาย
มันแตกหลายตอนสามงานนี่เก็บมือละ3-4 ซ้ำพุ่นแล้ว
บัดนี้แปลงนี้เฮาปลูกโดนปานใดแล้วตาดมนี่
อันนี้ติปลูกว่างแล้งว่างปีที่ผ่านมาเนี่ยไหมปลูกว่างช่วงประมาณเดือนมีนาที่ผ่านมาเนี่ยไหมมีนาเมษาที่ผ่านมานะปลูกได้ช่วงแล้งเลยเด้แต่ว่าอยู่นี่มันบ่แล้งมันน้ำซับมันบ่ตายว่าเป็นเด้นี่อันบ่คนบ่เอายามาฆ่า
อืม
<laughs> เห็นบ่สมัยเขาขาดคุ้ยเอาอีทุบตีว่านั่นตีไปได้ก็บ่ตาย เห็นบ่แต่ว่าคันเอายาสีดูๆนี่ตายอยู่
โอ้มาเบิ่งกันนั่นเป็นจังไดอยู่ในน้ำคือมันสิบ่งามเด้พี่น้องมันก็อยู่กับตมเนาะแนวหมู่นี่เนาะ
แต่ว่ากันอย่าไปย่านว่ามันเอาน้ำซ้ำนี่น้ำใส่หลายเท่าไดแห่งดีก็เที่ยวน้ำซ้ำนี่บ่ไปหยังคันเฮาเอาน้ำหลายก็นี่มันไปท่วมเขาพุ่นความหมายนั่นน่ะ
โอ
แต่นี่บ่แม่นว่าต้องการซ้ำนี่เด้
้ คันแม่นน้ำหลายกว่านี้เพิ่นก็อยู่ได้
ไว้มันแห้งมักแล้วเห็นเบิ่งกันน้ำไปยังเห็นว่าตอนช่วงแรกนี่ตึงขึ้นพี่เด้กันน้ำ
เออ ปาดงามๆเด้ใส่กันน่ะเนี่ยมันยืนมาเบิ่งกันน่ะ
เอา
เบิ่งพี่น้องเบิ่ง
นี่
นี่แหมขึ้นมาแหมเพิ่นก็สิแต่งจังไดก็ตะดมเบิ่งกันน่ะเพิ่นสิเฮ็ดจังไดก็ยายเราเฮ็ดจังไดก็
แตง เพิ่นก็ขึ้นไปว่าแม่นเฮาเดี๋ยวขึ้นไปขายจังซี่เด้ขายเพิ่นก็สิเพิ่นไปแต่งออกจังซี่เด้เนี่ยเหลียซ้ำนี่ซั่นเด้
โอ้
เนี่ยปั๊บเพิ่นก็สิไปหนีบออกมันขึ้นอยู่กับผู้แต่งเด้เห็น
ก็สิเหลือประมาณนี้เนาะคันมัดเพิ่นก็สิจับมามัดเพียงๆ
นี่แหละประมาณนี้แหละเพิ่นตัดออกประมาณนี้แหละ
บ่เกินฟุต
นี่แม่นไอ้เห็นนี่ในถุงพุ่นน่ะกันเห็นอยู่ตอนนี้นี่อาจสิว่าพันปานใดบัดไปเห็นเขาแพ็กถุงก่อนบัดนี่
แม่นของเพิ่น้
เอ ยนั่น
ยากบ่เฮ็ดอันนี้ปลูกอันนี้ยากบ่
โอ้ยมันสิไปยากก็แล้วเตียกังเฮ็ดอ้อยเฮ็ดวันแห่งยากตัว <laughs> อันนี้ซับเป็นงานอดิเรกเขาซื่อๆเนาะ
โอ้เบิ่งพี่น้องเพิ่นเฮ็ด
ทำงานอดิเรกเขาซื่อๆเนาะ
เป็นเงินนี่นี่ไปฮอดวางแผงฮอดตลาดเป็นผีตัวใหม่วันต่อไปพูดอ่ะ
ยายเราดิแต่งเอาดอกแต่ว่าเขาหัวเต้าหูจักโอ้มันงามย้อนแต่งตัวเดียวบ่แม่นว่าตะคนตัดผักตัวเดียวว่าซั่นดอก
ย่างเหยียบไปก็บ่ได้คลำแม่นบ่นั่น
ว้ายบ่เดียวมันจะเป็นหยังเอาไปล้างตั้งไปล้างโคนออกล้างโคนแล้วเฮ็ดกรรมแล้วแล้วก็ยังล้างอีกพุ่นเนาะบ่แม่นก่อนบริโภคบ่แม่นว่าที่เฮ็ดมันก็ขึ้นอยู่กับคนดอกว่าคนเฮามักง่ายบ่คันไปเฮ็ดขี้ตมเอเล็ดอยู่หน้าร้านผู้ใดสิมาซื้อเจ้าเนาะ
<laughs>
ข่อยก็บ่ซื้อเด้อ
โอ้
เป็นจังซั่น
ปลูกง่ายๆปลูกเทีเดียวตาดมได้เอาขี้งัวขี้ควายมาใส่บ่นี่
กะว่าน้ำอยู่เพราะว่าเฮามีงัวเด้ กะว่าน้ำอยู่บ่ผิดหยัง ปุ๋ยคอกเฮานี่
แต่แนวเพิ่นมักเป็นยูเรีย
แม่น ขี้งัวก็มาใส่ทีเดียวซั่นละ เอาหว่านใส่ตั้งแต่ตอนมันเป็นตุ่มอยู่พุ่น เฮาต่างใส่อันปรับพื้นดินพื้นนาเฮานำนะความหมาย
เบิ่งน้ำตื้นๆพี่น้อง บางบ่อนก็สิบ่เกินฟุตนะครับ มันพอเฮ็ดได้ว่าผักบุ้งแก้วว่าติ
ขึ้นมาจังเทิงนี่ก็เพียงตุ้มม่องซะแล้วน้ำอยู่เดี๋ยวนี้
โอ้
มันก็ บ่ยาก
ร้านตำบักหุ่งร้านกับข้าวกับน้ำเนาะ
อันละ
เป็นผัก
เนี่ยเห็นจังซี่บ่ทันงามปานใดแต่ว่าให้ผ่านการตกแต่งก่อนบัดนี้
ผักบุ้งแก้วนะครับเราก็โอ้อัวงามๆเด้อพี่น้องเด้อ
แต่ว่าหน้าแล้งนี่ ตอนช่วงแล้งเฮาเก็บนี่ มื้อละ4ซ้ำ4ซ้ำกับคูณเบิ่งดู150
เนี่ย
มื้อละ500-600ได้ละ เอาทุกอย่างกับว่านเขาใส่จังซี่ก็ปีรุ่นก็ได้เฮ็ดดีๆก่อน จังสิบ่เฮ็ดนาจังสิบ่ใส่เขาใส่แต่ผักบุ้งไปเลย
เหย้าไปพุ่นติ
ยาวเบิดเลยปีรุ่น
โอ้
ขยายวันต่อไปต่อยอดก็เอิ้น
ต่อยอดธุรกิจเลยตัวนี้
คือปีนี้เฮาทดลองเนี่ยเฮาก็เตรียมแปลงบ่ได้ดีๆเปลี่ยนไหนปานใดนะ บัดนี้ฮู้จักแล้วจังซี่ก็ ปีรุ่นก็ เตรียมแปลงดีๆ
แต่ดมสุดท้ายเว้าให้พี่น้องฟังเนี่ยมันเป็นตะปลูกบ่ผักบุ้งเนี่ยนี่ผักบุ้งหยังก่อนนี่
ผักบุ้งแก้ว
ผักบุ้งแก้ว มันยากมันง่ายส่ำใดสำหรับผู้อยากปลูกวันเถอะ
โอ้ยเลี้ยงยากเลย <laughs> มันบ่ได้ยากดอกเลี้ยงยาก ปลูกง่าย นี่เฮาเตรียมแปลงได้เป็นตุ่มคือเฮาเฮ็ดเตรียมที่ดำนานั่นละ ไปลอตเตอรี่ปั้นไว้แล้วก็เหน็บไปโลดง่ายง่าย
แล้วก็พอจัก15มื้อจังเอาน้ำใส่
แม่น
ให้มันอยู่กับตมซะก่อนว่าจังซี่
อยู่กับตุ่มซะก่อน
พอเราตั้งลำได้เอาน้ำใส่เลย
ช่วง15มื้อนั้น มันเท้ายอดออกไป ยอดสองยอดสามยอดเฮาก็เด็ดไปกินกับป่นกับแจ่วของโลด แห้งเด็ดแห้งแตกเพิ่นนี่ เป็นซั่น15มื้อก็น้ำเขาเลยบ่ต้องปล่อยออกบาดนี่
นำได้เลย
แล้วเลยบาดนี้น้ำเขาเลยแห้งยืดน้ำก็ถึงเขาเจ้าที่เอิ้นว่าผักบุ้งยืดน้ำดิ <laughs> มักต้น
เอาพี่น้องครับ สำหรับพี่น้องหลายคนอยากปลูกอยากมีรายได้นะครับผมก็ลองเอาสูตรของตาดมไปใส่เบิ่งปลูกง่ายๆเนาะตาดมเนาะ
ง่าย
แล้วก็เก็บขายมีรายได้ซุมื้อนะครับตลาดในพื้นที่ก็ยังพอมีอยู่
บ่ได้คือว่าที่ปลูกกันทั่วป้าเพิ่นเอาพันธุ์มาให้นี่ปลูกแบบฉุกเฉิน <laughs> ยังได้ขึ้นซ้ำบัดนี้บ่ถิ่มเด้บัดนี้
ได้เงินซ้ำ
บ่ถิ่มพันธุ์เด้บัดนี้
เอาโอเคพี่น้องครับสำหรับพี่น้องที่เข้ามาติดตามรับชมขอบคุณหลายๆนะครับที่สำคัญต้องขอบคุณเนื้อหาดีๆจากตาดมตาดมสวัสดีครับ
ครับผมขอบคุณครับ